สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพามาเดินตลาดบ้านห้องแซงนะคะ เป็นอาคารใหม่สวยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ พวกเราก็เพิ่งมาถึงนะคะ ตลาดบ้านห้องแซงตำบล ห้องแซงอำเภอยางตลาดอำเภอ เอ่อเลิงนกทายโสธรนะคะ ทุกคน มองเข้าไปเห็นคึกคักเลยนะ ไปดูซิมีอะไรกินบ้าง
ขายยังไง ตามกำเตา
โอ้ ผักไอ้นี่ผักกระเฉด ผักเฉดผักบุ้งถั่วอุ้ยงามจังเลย ผักกันจองทางนี้อีก ครับ ผักบุ้ง โอ้ อันนี้เจ้าป่าจ้ะ ยี่สิบเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ มันเล็กอ่ะ ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวแดงดูนะอันนี้ปลาเหรอปลาดุก ปลาดุกนา <laughs> ขอดูหน่อยนะคะขอดูหน่อยโอ้มีผัดผัดหมี่
มาโทรน่าใจมันเขาอยากกันบุญบ้าง
โอ้อาหาร อาหารพื้นถิ่นอู้หมากกระท้อน หมากกระท้อนขายยังไงจ้ะ ฮะ ยี่สิบเนาะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวซื้อเพราะว่าเดินดูก่อน โอ้ มาครั้งแรก อาหารน่ากิน มักซิดา หมูเนื้อหมูคุณผู้ชม หมูย่าง ขายส้มตำ เราเราจะซื้ออะไรบ้าง ผักชี
เออเพิ่นอีก
ตลาดตอนเย็นทุกคน ไม่ได้ของมันจะแซ่บ ขนม แตงสี่สิบ ส้ม ไก่ ปลาทู กุ้ง ซื้ออะไรคะ
กำลังดูครับ
นั่นอะไร
จันฟอนนะ
จะไปเอาปะ จะไปเอาเด้อ มะละกอ ตรงนู้นดิ อ๋อนี่ผลไม้ สละ สละคุณผู้ชม เงาะ กระเทียม มาซื้อกระเทียมดีกว่า อันนี้ขายกระเทียมมาก็
โลละแปดสิบ ถุงละยี่สิบ
โอ้ อ๋อเอาถุงหนึ่ง ถุงนี้เนาะยี่สิบเนาะ เดี๋ยวตังค์ให้เขากันค่ะคุณผู้ชม ทุกคนคะนี่มะม่วงแก้ว โลละยี่สิบนะมังคุด เงาะสละ สละสละ ปลาเค็มส้ม อืม
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวมันเหมือนแล้วในกินขนมเลย
แกงก้อน สิบบาท เอาไหม ซื้อส้มหน่อยค่ะ อืม ค่ะให้ขอถุงหน่อย
จ้าจ้าจ้า
เอาเอาเอาสักโลนึง
มาซื้อ
ค่ะ เอาสักโลนึงค่ะ <laughs> ใส่ให้หน่อย เอาโลนึง จ้ะ ผักหวาน แกง แกงถุงเท่าไรจ้ะ
ห้าบาทจ้าสามอย่างห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้แกงอะไรอ่ะ
ค่ะ น้ำต้มยำข่าไก่
อ๋อต้มยำข่าไก่
ค่ะ มีกระเพาะปลา
เอ๊
มี
มัน มันมันมีแต่ตีนมันเหรอ
ต้มข่า ทั้งตีนทั้ง
มี มีตีนทุกอันเลยเหรอไม่เอาตีนมีไหม
ค่ะ
เอาแบบไม่มีตีนน่ะ <laughs> มีตีนทุกอัน <laughs> เดี๋ยวต้องดูก่อนไหนนะ
ค่ะ เอาอันไหนคะ
มีลูกชิ้นด้วยเหรอ
เอาชุดหนึ่ง
แป๊บนะ อันนี้แกง
แกงหมูค่ะ
แกงหมูอืม อืม ไม่อยากได้ตีนนะพี่นะหาก่อน
มีทุกถุงนะคะ
โอ้ยมีกัน
เพราะว่า
เหรอ
ตรงพระให้พระเจ้าเพราะว่า ว่าเด็กหน่อยใช่ไหม
เหรอ เอาอันนี้หนึ่งถุงแล้วกัน ลูกเดียวเองนะเนี่ยนะ
ยี่สิบบาทที่บอกจะซื้อของหกสิบ
เอาถุงหนึ่งแล้วกันนะ
ทั้งเหรียญทั้งแบ่งแม่นเมื่อยน้ำเงินทอน
อืมเอาหนึ่งถุง ถ้าซื้อหนึ่งถุงเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบบาทค่ะ
สองถุง
ข้าวปุ้นก็ได้ด้วยค่ะ
อ๋อข้าวปุ้นก็ได้
ค่ะมาเช้ากัน
เอานี่แหละ
เอาร่วมกันได้สามถุงห้าสิบ
เอานี่เอานี่ถุงหนึ่งคนละเจ้าใช่ไหม
ละเจ้าค่ะ
ค่ะ เอาคนละเจ้าถุงละยี่สิบนะ เนาะถือไปเลยใช่ไหม ยี่สิบบาท ค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน นี่ค่ะ ซื้ออันนี้ ไม่จักบาทจ้า
สิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเอาสองไม้ สองไม้สองไม้สุกแล้วนะ
ค่ะ
หมูย่างเนาะ หมูย่างคุณผู้ชมสองไม้ มีใบละร้อยไหมคะ
จ้า
ใบละร้อยมีไหม
มีค่ะ
ไม่รู้ซื้อเลขอะไรดี <laughs> เลือกให้หน่อยใบหนึ่งอะไรก็ได้
ใบละร้อย
<laughs> เออจ้ะอันไหนก็ได้ค่ะ ซื้อซื้อเสี่ยงโชค <laughs> มา ยโสธรแป๊บนึง ทุกคนคะดูกระท้อนสวยมากเลยหูยลูกเบลเลอร์เบล่าเลยคือสดจากสวนจากต้น งามงามงาม แม่แนวสดสดเป็นตะกินค่ะล่ะ ผักให้ผักอะไร โอเคขอบคุณนะคะ อุ้ยกบกบ กบกบนะกบนะ มีพริก อึ๊บโอเคโทษนะโทษนะ ไม่ใช่กบเป็นไงอะ อ๋อทั้งกบทั้งอึ่งทั้งอบกบทั้งอึ่ง <laughs> อุ้ยกบใหญ่ด้วย
แล้วไงก็โม
กบบักแง่ได้ปะ
สองตัวนี้เด้
ขอบคุณนะคะทุกคน
บอกตัว
สวยเธอ
Thank you ค่ะ อะไรเรามาแค่
<laughs> เธอมาแมนมันสดเด่น <laughs>
Thank you so much.
ทุกคนคะตลาดบ้าน
ห้องแสง
พอ ตลาดห้องแซงนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากค่ะ เรือไข่ โอเค ยโสธรนะคะทุกคนไปไม่มี กลับแล้วนะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ พามาเที่ยวยโสธรมาเดินตลาดพร้อม ตลาดท้องถิ่นนะคะ เนี่ย โอเคขอบคุณค่ะ